เราก็เอาเครื่องมือนี้ไปครอบรูปภาพที่เราต้องการค้นหานะผมปึ๊บแล้วก็ปล่อยปึ๊บ Microsoft เนี่ยกำลังจะไปค้นหารูปภาพที่เราครอบเมื่อกี้นะว่ามันจะมีรูปไหนที่คล้ายกันบ้างนี่มันก็จะ gen ออกมาให้เลยว่ารูปที่เราต้องการค้นหาเนี่ยมีออกมาแบบไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปชมในคลิปครับว่าการค้นหารูปภาพใน Windows เนี่ยทำยังไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องที่นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมก่อนไปรับชมคลิปวันนี้ครับผมก็ขอฝากสองช่องทางในการรับชมวิดีโอนะครับก็คือทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เนาะเพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับเราพูดถึง trick วันนี้กันนะผม trick วันนี้ก็จะเป็น trick ของ Windows สิบ เนาะระบบปฏิบัติการที่เราใช้อยู่กันทุกวันนั่นเองส่วนมากก็จะใช้ Windows กันเนาะเพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมครับเวลาเพื่อนๆไปเจอไปค้นหา Google หรือว่าไปเจอภาพสวยๆอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เพื่อนๆอยากได้มันมาเป็น wallpaper หรืออาจจะอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับภาพนั้นว่าภาพนั้นเนี่ยมีแหล่งที่มามาจากไหนบ้างอาจจะไม่รู้นะว่าจะไปค้นหาข้อมูลของภาพเหล่านั้นได้ยังไงวันนี้ผมก็เลยจะมีวิธีแนะนำนะครับว่าการค้นหารูปภาพเนี่ยการค้นหาข้อมูลแหล่งที่มาข้อมูลต่างๆหรือว่ารูปภาพนั้นเนี่ยจาก Microsoft เนี่ยทำยังไงได้บ้างก็คือ Windows เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ในการค้นหาภาพนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมอ่ะเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆอัปเดต Windows ตั้งแต่เวอร์ชันสองศูนย์ศูนย์สี่ ขึ้นไปเนาะมันจะมีฟีเจอร์นี้เพิ่มเข้ามานะผมอ่ะมาที่มุมซ้ายด้านล่างครับจะมีรูปค้นหาตรงนี้นะผมรูปอ่าเป็นเครื่องมือแบบเครื่องมือค้นหาอยู่ตรงนี้นะผมถ้าของใครไม่มีเนี่ยก็คลิกขวาครับที่ขวาที่ Task Manager นะผมแล้วก็ให้มันโชว์เนี่ยครับผม Search ครับผม Search ถ้าของเพื่อนไม่มีเนี่ยมันจะเป็น Hidden อยู่ครับคือมันจะหายไปถ้าเขาไม่มีก็ก็มาคลิกขวา Taskbar แล้วก็ Search แล้วก็ให้มันโชว์ Search นะครับตัวนี้ครับผมมันก็จะขึ้นรูปแว่นขยายขึ้นมาเนาะกดเข้าไปครั้งหนึ่งครับอ่ามันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะผมมีมุมขวาด้านล่างมุมขวาด้านล่างของกรอบนี้เนาะถ้าใครไม่ขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีอะไรมาบังอยู่นะครับผมก็กดปิดไปนะผมอาจจะมีปุ่มปิดอยู่ตรงนี้ของเพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะให้อัปเดตของอ่า Microsoft Edge นะผมมันก็เลยขึ้นเนาะถ้ามันขึ้นเนี่ยเอากดปิดไปตรงนี้อ่าแล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับมาเลือกตรงนี้ปุ๊บอ่า มันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาสมมติผมต้องการค้นหาว่าไอ้รูปภาพเนี้ย ไอ้รูปภาพอ่าอ่า YouTube แล้วกันนะ Google แล้วกัน Facebook อะปุ๊บกรอบ Facebook เล็กๆเนี่ย มันมีที่มาอะไรบ้างเนี่ย Microsoft เนี่ยมันก็มันก็จะมีฟีเจอร์ในการค้นหาว่ารูปภาพเนี้ยมันจะสามารถเป็นอะไรได้บ้างมันก็จะขึ้นมาเลยครับว่าอ่าไอ้รูปภาพเนี้ยจะมีจะ generate มาว่าจะเป็นอะไรได้บ้างมี Facebook มี คิว อาร์ Code แหล่งที่มามันจากไหนอาจจะมีเว็บไซต์ด้วยครับบางทีสมมติผมปิดไปก่อนผมต้องการตรงนี้แล้วกันนะเหมือนเดิม กดค้นหาแล้วก็กดไอ้ตรงนี้ ผมต้องการค้นหารูปภาพคนนี้ อ่า ปึ๊บ มันก็กำลังจะไปค้นหาให้เรานะครับผมว่าคนคนนี้ สามารถเป็นอะไรได้บ้างเนี่ยก็จะมีเลยว่าอ่าคนคนนี้คือใครมีแหล่งที่มานี่นี่ขึ้นรูปภาพมามีเว็บไซต์มี YouTube อะไรก็ขึ้นเว็บไซต์มาให้เราค้นหานะผมอ่าเดี๋ยวผมจะไปลองกับ หน้าจอผมมา หน้าจอสวยๆผมเนี่ยผมจะลอง ค้นหา ปึ๊บเต็มๆเลย มันก็ไป search นะครับว่าไอ้รูปภาพเนี้ยเป็นรูปภาพอะไรบ้างนี่ก็จะมีรูปภาพที่มันคล้ายๆกันเป็นป่าเป็นเขา มันจะเขาเรียกอะไรมันจะ gen มันจะมี เอ ไอ ในการ gen รูปภาพออกมานะครับว่ารูปภาพที่เราค้นหาเนี่ยมันจะคล้ายกับรูปไหนบ้างนี่ก็ gen ออกมาให้หมดเลย อันนี้เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะเผื่อเพื่อนๆไปเปิดดู YouTube แล้วอาจจะเจอภาพ background สวยๆของเจ้าของเจ้าของช่องนั้น แล้วอยากจะเอารูปภาพนั้นเนี่ยอาจจะไม่อยากรู้นะว่ารูปภาพในช่องของนั้นเนี่ยเขาเอามาจากไหนเราก็อาจจะใช้วิธีในการ pause คลิปไปก่อนหยุดคลิปไปก่อนแล้วก็ใช้วิธีในการก๊อปเอา ก็คือใช้ปุ่มค้นหาเนี่ย ไอ้ปุ่มค้นหารูปภาพเนี่ยครอบคลิปนั้น แล้วให้ไอเนี่ยไอของ ฟีเจอร์ของ Microsoft เนี่ยให้มันค้นหาให้ว่ามันจะมีรูปภาพตรงไหนเนี่ยที่มันคล้ายแบบนั้นบ้างนะอันนี้ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปเล็กน้อยที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมใครอยากให้นำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ